สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ รีวิว BTS มาเปิดกันเลยเดี๋ยวก่อน
อันนี้เหรอ
แต่ว่ามันเปิดอยู่แล้วนะ
ใช่ เราเปิดข้างล่างไว้แล้ว
เนี่ย ใช่เลย
นี่เป็นของแท้เลยนะคะ
ใช่เลยน้องนี่
รอนานมากๆนี
ใช่เลย่ รถทันไหมนะ เดี๋ยวก่อน
นี่ดูกล่องนะคะ โอ้กล่องแบบ
ออกไปด
กล่องจากบริษัทเลย
ี
โอเค ห่อบับเบิ้ลมาแบบนี้เลยนะคะนี่
เล็ก ใช่เลยอุ้ย ไปเดี๋ยวก่อนดิ
อยู่ออกมาอยู่ออกมา
ใช่เลย
อุ้ย
เอ๊ะ
ดูข้างหลังสิ ซิโก้เลยโชว์ดิ
ดู
มาใกล้ๆลูก กล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> มาแป๊บนึงเพื่อนๆยังไม่เห็น นี่ดูด้านหลังนะคะ มีปั๊มทองด้วย โอ้โห น่ารักมาก นี่นะคะ น้องริว เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู
ใช่
ว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อ มันปั๊มอยู่ตรงถุงนะคะ แบบนี้นะคะนี่
เออใช่มันไม่ใช่แปะ
ไหนโชว์สิ
ไว้ตรงนี้ อู้เอ๊ะ
นี่ด้านหลังเขียนแค่นี้เลย นี่แบบนี้
ใช่มันเขียนแค่นี้
ส่วนด้านหน้าแบบนี้นะคะ
ใช่ลองเปิดมาดูกันเลย
ว้าว เป็นยังไงบ้าง หันมาเร็ว โอ้โห คนนี้อยู่คนแรกเลย
ก็คนต่อไป
เปิดคนต่อไป เปิดคนต่อไป
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
มันเป็นยังไงเนี่ย มันเป็นยังไง
ฉันซองไง
อ๋อ อุ้ย มันหนามากนะคะเนี่ย เป็นอย่างนี้เลย โอ้ เป็นคนเดิมนะคะ
ใช่เลย เอ๊ะก็อีกต่อไปอ่ะ
เปิดต่อไป โอ้โห
อ่ะ
เป็นคนนี้ คนนี้ชื่ออะไร มิสเตอร์จินใช่ไหม คนนี้ มาเห็นแล้ว อาใหม่ตื่นเต้น เป็นของอาใหม่นะคะ เรา
ใช่ดิ
แอบเอามารีวิว
ใช่ดิทำไมไม่เห็นนะ
โอ้โห
ไอ้คนนี้ละ
เหมือนว่าจะเป็นคนละ2ลูกนะคะ ตอนนี้
ก็เปิดอันเล็ก
อ๋อ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ใช่
ไอ้คนเดิมอีกแล้ว
คนนี้ชื่อว่าชูก้า โอเค เป็นคนนี้ ว้าว ดูสิ โอ้ เปิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เนี่ย
วันนี้เราจะเปิดให้ดูทั้งหมดเลย
จะอุ้ย
เคสเปิดช้าๆหน่อย เอามาใกล้ๆตรงนี้
จุ้ย
นี่นะ เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ โอเค เคนเปิดไปเรื่อยๆ
โอเคดูดิ
คือรูปมันหนามากเลยนะคะเนี่ย เป็นแบบแข็งแรงมาก ว้าว เปิดไปเลย
เอา
ไหนจองอะจองอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไม่ใช่จอง อันนี้วีไปเร็วเปิดไปเปิดไป ดูวีเขาสิเนี่ยโอ
อยู่ไหน้ เลยไปเรื่อยๆเลย
โอ้โห เปิดต่อไป
เป็น
โอ้โห จองกุกนะคะเปิดต่อเปิดต่อ
ไม่ใช่ดิ
จองกุกอยู่คนสุดท้ายเหรอ
เอา
เอา
หมด
ทำไมจองมีรูปเดียวล่ะคะ
เออใช่
จองกุก แป๊บหนึ่งนะ อ๋อสองรูป นี่จองกุกอยู่คนสุดท้ายเลยนะคะ
ใช่เอ๊ะหรือว่ามีอยู่นะ
ไม่อย่าแกะเดี๋ยวมันหมดแล้ว
เอา
โอเค นี่หน้าสุดท้ายเป็นอย่างนี้
หมดแล้ว
โอเค บอกเพื่อนๆจบการรีวิวครับ เปิดให้ดูทุกหน้าแล้ว
นี่หมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบา
ถ้าอยากให้รีวิวอันต่อไปก็คอมเมนต์มานะคะ
ย ไม่ใช่